Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะไพ่เล่าเรื่อง นะวันนี้มากับหัวข้อrandom story ไพ่ อยากจะบอกกับคุณว่า อะไรบ้าง นะ ข้าวปุ้นจะทำเป็น step step ไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่ามันมีหลายพลังงานที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ตรงส่วนไหนที่ข้าวปุ้นพูดแล้วมันเหมือนคุณน่ะ ก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กันไม่หมดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาดู Random Story ไพ่เล่าเรื่องคลิปนี้นะคะอ่ะไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใครก่อน มาเลยค่ะครูบาอาจารย์ คนที่ตอนนี้มีการเริ่มต้นใหม่ มี passion เกี่ยวกับการ ทำงานหาเงิน โอเค งาน Oh my god โอเค นะ ได้สำรับ1เหรียญ3เหรียญ10เหรียญ7เหรียญ เงินค่ะ ธาตุดินธาตุดินมาสูงมาก กองนี้คือธาตุดิน โอเคไหม จะธาตุไหนๆก็ได้นะ เพราะมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ ข้าวปุ้นดูหลายคลิปแล้วคือธาตุดินขึ้นมาคือดีมากช่วงนี้คือชาวธาตุดินเพื่อนๆพฤษภมังกรกันนะคะ กำลังแบบว่ามี โชคชะตากำลังจะเปลี่ยน ถ้า10เหรียญเกิดขึ้นกับ1เหรียญ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน ความมั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ หรือคุณอาจจะพบเจอเนื้อคู่ของคุณก็ได้ อาจจะจากที่ทำงาน หรือสถานที่ข้าราชการ ก็ได้นะคะ หรือคุณจะประสบเนี่ยแหละ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแน่นอน สิ่งที่คุณเครียดเป็นวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ย คือเดอะมูนกลับหัว เลิกเครียด เลิกกังวลได้แล้ว เลิกโทษ เลิกโทษโชคชะตาว่าทำไมไม่เข้าข้างสักทีตอนนี้โชคชะตาคุณกำลังจะเปลี่ยน โอเคไหม โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป เซนส์ที่คุณสัมผัส มันสื่อสารได้จริงๆนะช่วงนี้คุณอาจจะมีเซนส์แรงด้วยบางทีคุณคิดอะไรทำอะไรอ่ะมันจะได้ในสิ่งที่คุณคิดนะคะนั่นแปลว่าคิดดีทำดีแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะความคิดของคุณกำลังดึงดูดพลังงานต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณนะการงานการเงินความรักความคิดของคุณมีพลังงานดึงดูดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค ไปกันต่อไปกันต่อ เมื่อกี้ เป็นของชาวธาตุดินใช่ไหมธาตุดินมาสูง แล้วก็เพิ่งก็มองเห็นถึงคนที่มี sixth sense คนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำหรือความฝันของคุณจะเป็นจริงนะเพื่อนสำหรับบางคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์หรือสัมผัส อีกมิติหนึ่งได้ ความฝันของคุณ จะเป็นจริง ใช้กฎของแรงดึงดูดได้เลย คิดอะไรจะได้สิ่งนั้นนะเพื่อนนะ พลังงานหน้าไพ่เมื่อกี้ข้าวปุ้นขอให้ทุกคน ให้ทุกคนเลยทุกๆธาตุนะคะ โอเค พลังงานต่อไปค่ะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะคะ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือดาบ โอเค ใต้สำรับ เป็น7ดาบ มี7ถ้วย7ดาบ กาลเวลา สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณ ค่อยๆแบบทนุบำรุงอะสิ่งที่คุณแบบว่าตอนเนี้ยคุณกำลังมี passion อยู่กับเรื่องอะไรก็ตาม ในเวลานี้นะคะ อาจจะมี passion เกี่ยวกับการแบบการเริ่มต้นใหม่นะ แต่เป็น passion ของการเริ่มต้นใหม่นะ เป็น energy ของการเดินทาง คุณอาจจะได้เดินทางสำหรับใครบางคนนะที่ช่วงนี้กำลังอยากจะเดินทางไปไหนก็ตาม คุณอาจจะได้เดินทางนะ ธาตุลม ธาตุลมมาสูง มีธาตุลมธาตุดินก็ได้นะคะธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำโอเค คุณจะได้เดินทางไปในที่ที่คุณอยากจะไป นะ และการเดินทางเนี่ย คุณจะไปพบเจออะไรบางอย่าง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเดินทาง คุณอาจจะไปเจอเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี อารมณ์แบบดี energy โอเค สิ่งที่หรือว่าคุณกำลังอยากจะไปเที่ยวหรืออยากจะไปไหนนะคะ เอาเป็นว่า ยังไงถ้าจะเดินทางไกลหรือไปไหนก็สำรวจเส้นทางดีๆแล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะขับรถขับลาก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ อากาศมันก็แปลกๆอยู่ มันจะมีฝน ฝนจะตกด้วยในช่วงนี้แหละ บางพื้นที่อ่ะมีฝนตกนะคะ อากาศ มันอาจจะไม่ทำให้การเดินทางมันราบรื่นสักเท่าไหร่นะหนึ่งคุณจะมีการเดินทาง จะมี energy ของความสนุกสนาน หรือการแบบว่าได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะแบบเดินทางเพื่อไปเริ่มงานใหม่ เดินทางเพื่อไป สำหรับมีพลังงานบางพลังงานที่ คุณอาจจะ ไปโดยที่ไม่บอกใคร อาจจะไปไหนโดยที่ไม่ได้บอกคนที่บ้าน หรือไม่ได้บอกใคร คุณอาจจะไปเที่ยวแบบไปคนเดียวเลย ไปเที่ยว แล้วก็ไม่บอกใคร โอเค ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะคะ มีพลังงานของคนแอบ ไปเที่ยว อยากไปในที่ที่ตัวเองอยากไป มีพลังงานของคนแอบเด้อ แอบไปใส่นอ จะแอบไปไหนคะ เพื่อนๆ จะไปไหน แต่ก็จะได้เดินทางนะ ถ้าคิดที่อยากจะไปก็จะได้ไปนะคะ คิดที่อยากจะไปจะได้ไป energy ของความสนุกสนานเกิดขึ้น คุณจะมีความสุขในการเดินทางครั้งนี้นะ เหมือนบางทีคุณอาจจะเดินทางไปทำบุญคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว นะคะ และไม่อยากบอกใคร ไม่อยากชวนใคร อยากไปคนเดียว 1เหรียญเกิดขึ้นอีกแล้ว 5เหรียญกับหัว โอเค พลังงาน โอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณขอเปลี่ยนท่าได้หน่อย โอ้ my god มีพลังงานของคนที่รอคอย ความสัมพันธ์ก็ได้ รอคอยสิ่งที่ไม่ชัดเจน คุณจะได้รับความชัดเจนนะ จะมีคนเดินทางมาหาคุณนะคะ จะมีคนเดินทางทางไกลมาหาเพื่อนๆนะ ข้าวปุ้นมองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเป็นความลับ ต่อไปเนี้ย จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้ว คนที่จะมาหาคุณอะ คือเขามั่นใจแล้ว เขาดูคุณมานานแล้ว นะ เขาดูคุณมานานมากๆแล้ว แล้วเขาก็พร้อมแล้ว เขาพร้อมที่จะแบบเข้ามาหาคุณ พร้อมที่จะเข้ามาชัดเจน เป็นพลังงานของ คนในความลับ ที่เป็นความรักแบบ แอบซ่อน หรือจะมีชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ที่จะเดินทางมาหาคุณที่ประเทศไทย หรือตัวคุณเองจะเดินทางไปหาเขา เขา ปวดขา นะคะ นะ สำหรับใครที่รอคอยใครบางคนเดินทางมาหา คุณจะได้พบเจอกันนะ ข้าวปุ้นมองว่าคุณจะได้พบเจอกันภายใน 1 อาทิตย์ 5 วัน 2 เดือน ไม่เกิน 2 เดือน นะคะ จะมีคนเดินทางมาหาคุณนะ ถ้ามีใครรอคอย หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาก็จะอยากชัดเจนกับเพื่อนๆนะคะ นะ เขาจะเดินทางมาหาเพื่อนๆด้วย เมื่อกี้มีธาตุไฟ ธาตุลม ก็ได้ หรือใครก็ได้อะที่กำลังรอคอยใครเดินทางมาหา นะ ที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบเคยไม่จริงจังจริงใจหรือแอบแอบหรือแอบคุยกันอยู่ นะเขาจะมาหาแล้วเขาก็อยากจะเข้ามาชัดเจนเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณด้วย เอาพลังงานต่อไปค่ะ The Star 7เหรียญ The Hierophant The High Priestess เด็กถือไม้ <laughs> ใต้สำรับ The Chariot โอเค มีพลังงานของคนดีค่ะ คนดีมีศีลธรรม หรือในวันพรุ่งนี้ก็ได้วันมาฆบูชา เพื่อนๆอาจจะได้ไปทำบุญ นะคะ อาจจะได้ไปทำบุญนี่ นะ อาจจะได้ไปทำบุญแล้วบุญกุศลที่เพื่อนๆจะได้ไปทำเนี่ย เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไร คือวันพรุ่งนี้พระจันทร์จะเต็มดวงสวยมากๆนะคะ เพื่อนๆลองอ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้คุณ นะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณร้องขอคืออะไร อ่ะ ข้าวปุ้นมองว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้คุณ พรุ่งนี้ไปทำบุญอ่ะจบด้วยการแบบอ่ะพรุ่งนี้ไปทำบุญนะเพื่อนนะพรุ่งนี้ไปทำบุญเวียนเทียนวันพระตอนเช้าก็ไปทำบุญที่วัดก็ได้ ไปถวายสังฆทานหรือว่าไป ประเคนภัตตาหารนะคะ แล้วตกเย็นตอนคืนก็ไปเวียนเทียน ประมาณนี้อ่ะ ดีพลังงานโอเคเลยอ่ะ สิ่งที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณจะขอพรอะไรจะสำลิดผลนะ แต่ก่อนที่เราจะสำลิดผลเราก็ต้องทำบุญเยอะๆเพื่อนเราก็ต้องหมั่นทำบุญหมั่นทำความดีหมั่นเจริญภาวนาหรืออยู่ในศีลธรรมที่ควรอยู่หรืออยู่ในศาสนาไหนก็ได้ค่ะหมั่นทำความดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณนับถืออ่ะเขาจะคุ้มครองคุณแล้วก็จะช่วยเหลือคุณแล้วก็จะประทานพรให้คุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตามขอแค่คุณเป็นคนดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เป็นผู้ให้ที่ดีด้วย นะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาตอบแทนเพื่อนๆแน่นอนไม่ต้องคิดว่าแบบว่าเออทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำบุญอะไรไม่ขึ้นเลยชีวิตมันยังไม่ผ่านจุดนั้นจุดนี้ทำไมมันแย่จังเลยคือบางทีบุญกุศล มันยังไม่ออกฤทธิ์ออกเดชอะเพื่อนมันยังไม่สำลิดผล เราก็ต้องใช้วิบากกรรมของเราไปก่อน นะคะแล้วก็แค่เพียงเข้าใจแล้วก็ดีดนิ้วอะโอเคเราอาจจะเคยทำกรรมแบบนี้มานะเราก็เลยต้องเจอวิบากกรรมแบบนี้ก่อนที่เราจะไปเจอสิ่งที่ดีๆ ในภายภาคหน้าโอเคไหมเพื่อนโอเคจบด้วยกันพรุ่งนี้ไปทำบุญแล้วกันนะคะวันมาฆบูชาวันพรุ่งนี้นะเพื่อนๆไปทำบุญกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องลำลาไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยกับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ